สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม
Speaker, speaker.
วันนี้ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์ทวงใน EP ที่ 3 และ 4 สำหรับคนที่ต้องการรับชมซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆ สามารถรับชมผ่านทางโมโนแม็กทวง EP ที่ 3 และ 4 เรื่องราวตัดมาที่ตั้มที่เขานั้นขึ้นชกไฟสำคัญ ซึ่งตัวของตั้มนั้น เขาจะมีรอยสักที่ด้านหลังนั้นเต็มไปหมดซึ่งนั่นคือหนึ่งเคล็ดลับที่ทำให้ตั้มนั้นสามารถชกชนะมาตลอด หลังจากนั้นก็มีนักข่าวมาสัมภาษณ์เขาเกี่ยวกับเรื่องรอยสัก แล้วก็มีนักข่าวสาวคนหนึ่งถามว่าตั้มนั้นถือเรื่องที่ว่าหลังจากชกเสร็จแล้วต้องนอนกับผู้หญิงใช่ไหม และเรื่องราวก็ตัดไปในตอนที่ตั้มกำลังสบายเฮนักข่าวคนนี้อย่างเมามัน ซึ่งนั่นก็คือหนึ่งในเคล็ดลับของเขาหรือไม่ก็เป็นเพียงแค่ความหื่นกระหายของเขาเท่านั้น หลังจากนั้นตั้มก็ออกมาถ่ายรูปกับแฟนคลับแต่จู่ๆก็มีอะไรบางอย่างติดที่ด้านหลังของตั้ม เมื่อตั้มนั้นแกะออกกลับพบว่านั่นเป็นผ้าอนามัยที่มีประจำเดือนของผู้หญิงติดอยู่ด้วยนั่นเองตั้มนั้นตกใจเป็นอย่างมาก และพยายามถามหาคนทำแต่ก็ไม่มีใครยอมรับ ตัดไปที่ผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าออน เธอเป็นลูกนักธุรกิจใหญ่ที่กำลังตั้งท้องอยู่ ซึ่งออนเธอเป็นภรรยาของวิเศษนั่นเองแต่ตัวของเธอนั้นงานยุ่งมากๆ แม้แต่สามีก็ไม่มีเวลาให้ ทั้งสองคนได้มาถ่ายสกู๊ปร่วมกัน เรื่องที่ว่านักธุรกิจตระกูลดังกำลังมีทายาท แต่ตัวของวิเศษเขานั่งอ่านข่าวนี้ และเหมือนมีอะไรในใจ แต่ไปที่ผู้ประกาศข่าวอย่างศักดิ์หลังจากที่เขานั้นเล่นสนุกกับหญิงสาว เขาก็บอกว่าให้เธอนั้นกลับไปได้แล้ว แต่ผู้หญิงคนนี้เธอมาหาศักดิ์เพราะว่าเธอนั้นต้องการยา ศักดิ์จึงเอาให้กับเธอ และศักดิ์ก็เอา external hard disk งานของเขาใส่ไว้ในลิ้นชัก แต่ผู้หญิงคนนี้ก็จ้องมองศักดิ์เหมือนว่าเธอนั้นมาสืบอะไรบางอย่าง ย้อนไปที่พระเอกของเรื่องอย่างโดม หลังจากที่เขานั้นเห็นคนรักของเขาอย่างลินินกระโดดน้ำต่อหน้าต่อตา เขาก็ได้มาตามหาลินินกับพวกกู้ภัย แต่ก็ไม่เจอร่างของลินินเลยตัดมาณปัจจุบัน ซึ่งตัวของเขายังคงหมกมุ่นเกี่ยวกับการแก้แค้นให้กับลินิน แต่ว่าปลายเพื่อนรักของลินินก็คอยซื้อข้าวซื้อของมาช่วยดูแลโดม แล้วก็ช่วยโดม สืบข้อมูลการเงินของพวกของวิเศษ จนได้รู้ว่าพวกมันนั้นฟอกเงิน โดมจึงคิดว่าจะเอาหลักฐานพวกนี้ไปเล่นงานพวกวิเศษ ซึ่งปลายก็ได้เตรียมอาหารให้กับโดม แต่โดมนั้นก็ไม่มาทานด้วย ในคืนนั้นตั้มก็ได้เข้ามาในผับของเขาที่วิเศษเปิดให้กับเขาและใช้ชื่อเขาเป็นเจ้าของผับ ขณะที่ตั้มกำลังจูจีกับผู้หญิงในผับอยู่ เขาก็เหลือบไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งมองเขามาจากทางด้านล่าง ตั้มก็สนใจในผู้หญิงคนนั้น เขาจึงปล่อยผู้หญิงที่กำลังคั่วอยู่และลงไปหาเธอ โดยที่ไม่รู้เลยว่าผู้หญิงคนนี้ใส่ยาอะไรบางอย่างลงไปในเครื่องดื่ม แล้วก็เดินเอามาให้ตั้มดื่ม ซึ่งตั้มก็ดื่มเข้าไปโดยไม่ระวัง และเขาก็พาผู้หญิงคนนี้เข้าไปในห้องน้ำ ขณะที่ตั้มเขาเดินไปฉี่ เขาก็มีอาการมึนหัว และเขาก็รู้สึกหลอนไปกับฉากฮาโลวีนที่ถูกจัดขึ้นในห้องน้ำนี้ จนเขานั้นมีอาการผวา ที่เห็นหุ่นผีรูปผีที่เอามาประดับไว้ในห้องน้ำนี้หลังจากนั้นผู้หญิงคนนั้นก็ได้มาปรากฏตัวให้ตั้มเห็นเขาจึงพยายามถอดหน้ากากเธอและเมื่อเขาถอดออกกลับพบว่าใบหน้าของเธอนั้นกลายเป็นผีตั้มตกใจเป็นอย่างมากจนทำให้เขานั้นสะดุดล้มจนได้รับบาดเจ็บตั้มจึงพยายามวิ่งตามผู้หญิงคนนั้นออกไปจากห้องน้ำแต่ก็ไม่เจอหรือไม่เขาก็อาจจะหลอนไปเองเท่านั้นแต่กลับมาที่โดมซึ่งโดมตอนนี้เขาลาออกจากการเป็นนักข่าวและมาเปิดเพจทวงความยุติธรรมเพื่อเล่นงานพวกวิเศษโดยหลังจากที่ปลายนั้นกลับไป โดมก็ได้ทักหาปลายว่าปลายนั้นถึงบ้านหรือยังปลายจึงบอกว่าเธอนั้นแวะกินข้าวก่อนเดี๋ยวกลับซึ่งตอนนี้ปลายเธอได้นัดเดทกับผู้ชายคนหนึ่งที่ปลายนั้นเคยคุยด้วยก่อนหน้านี้เขาจึงถามเธอไปว่าแฟนตามกลับบ้านเหรอแต่ปลายก็บอกไปว่าเพื่อนและเธอก็จะขอตัวกลับโดยที่ผู้ชายนั้นก็ถึงกับเซ็งที่ไม่ได้กินเธอในวันนี้เรื่องราวตัดมาที่หมอเขมรที่เป็นอาจารย์ลงของให้กับตั้มตั้มนั้นมาดูดวงเพราะว่าช่วงนี้เขาเจอแต่เรื่องซวยๆอาจารย์จึงบอกไปว่ามีดวงวิญญาณที่กลับมาจากความตายมาตามเล่นงานตั้มอยู่ตั้มจึงนึกย้อนไปว่าระหว่างที่เขากำลังถ่ายรูปกับแฟนคลับเขาเหมือนเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ใส่หมวกสีดำซึ่งเธอเป็นคนที่เอาผ้าอนามัยนั้นมาแปะที่ด้านหลังของตั้มนั่นเองตั้มจึงถามไปว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครกันแน่อาจารย์จึงพยายามสื่อสารและบอกว่าเป็นผู้หญิงที่ตั้มเคยไปทำร้ายเอาไว้ตั้มจึงนึกถึงลินินผู้หญิงคนที่ตั้มเคยกระทำย่ำยีเธออาจารย์จึงบอกไปว่าวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นอาฆาตแค้นตั้มเป็นอย่างมากเธอถูกตั้มทำร้ายและเธอก็ตายไปแล้วแต่เธอกลับมาเพื่อต้องการจะเอาชีวิตตั้มตั้มจึงถามอาจารย์ไปว่ามีวิธีที่พอจะช่วยเขาได้ไหมอาจารย์จึงพยายามสื่อสารกับดวงวิญญาณของลินินแต่ก็บอกไปว่าเขาพยายามเกลี้ยกล่อมแล้วแต่วิญญาณของลินินนั้นไม่ยอมแต่มีบางอย่างที่สามารถช่วยตั้มได้และอาจารย์ก็เอาเครื่องรางที่มีชื่อว่าแหวนพิรอดมาให้กับตั้มซึ่งอาจารย์ก็บอกให้ตั้มนั้นสวมใส่ติดตัวตลอดเวลามันจะสามารถช่วยให้หนักเป็นเบาได้ตัดไปที่โดมที่เขายังคงเชื่อว่าลินินยังไม่ตายเพราะว่ายังไม่เห็นร่างของลินินซึ่งปลายก็มาคอยช่วยโดมตามเรื่องนี้แต่เธอก็พยายามเตือนสติโดมว่าลินินตายไปแล้วและให้โดมนั้นพอเรื่องนี้เถอะไม่งั้นพวกของวิเศษจะสืบตามมาหาพวกเราเจอและเราจะเดือดร้อนแต่ว่าโดมก็บอกว่าเขาไม่เจอร่างของลินินถ้าเกิดว่าปลายนั้นจะไม่เชื่อเรื่องนี้จะไม่ช่วยเขาก็ให้ปลายนั้นถอนตัวไปก่อนก็ได้แต่เขาจะไม่ยอมหยุดเรื่องนี้อย่างแน่นอนเรื่องราวตัดกลับมาที่ตั้มหลังจากที่เขานั้นซ้อมเสร็จเขาก็เข้ามาในห้องซาวน่าแต่ก็มีใครบางคนมาเร่งอุณหภูมิในห้องซาวน่าของตั้มจนทำให้มันร้อนผิดปกติตั้มพยายามจะออกจากห้องแต่ประตูมันก็ถูกล็อกซึ่งตั้มนั้นเขาก็นั่งร้อนอยู่ในห้องนี้โดยไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรจนสุดท้ายตั้มต้องใช้หมัดทะลวงของเขา ต่อยกระจกจนแตก และเขาก็รอดออกมาได้ ซึ่งตั้มก็ถูกนำตัวมาส่งโรงพยาบาล และเขาก็นึกย้อนไปในตอนที่รถกู้ภัยมาพาเขามาที่โรงพยาบาล เขาเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่เดินออกจากยิมไป หลังจากนั้นสารวัตรจินกับวิเศษก็มานั่งคุยกันเกี่ยวกับอาการของตั้ม พวกเขานั้นคิดว่าตั้มน่าจะหลอนไปเองจินจึงถามไปว่าแล้วมันไม่มีผลต่อธุรกิจของวิเศษเหรอที่เอาตั้มเป็นพรีเซนเตอร์ วิเศษจึงบอกไปว่าถ้าเกิดว่าตั้มกลับไปชกชนะอีก ยังไงหุ้นของเขาก็ต้องพุ่งอย่างแน่นอน และวิเศษก็เรียกสาวๆให้มาดูแลจิน ตัดกลับไปที่ศักดิ์ขณะที่ศักดิ์นั้นกำลังนั่งรอเข้ารายการข่าวอยู่ เขาก็นั่งเล่นแอปหาคู่ แล้วก็ได้ match กับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเธอก็คือผู้หญิงที่ปรากฏตัวไปทุกที่ และเป็นคนเล่นงานตั้มนั่นเอง และเธอนั้นมีชื่อว่าแพรรี่ แล้วก็เข้ามาคุยกับศักดิ์แล้วก็ทักทายว่าจำศักดิ์ได้ว่าศักดิ์นั้นเป็นผู้ประกาศข่าว แพรรี่ได้บอกไปว่าตัวจริงของศักดิ์น่าจะใจดีกว่าในทีวี ขณะนั้นทีมงานก็มาเรียกศักดิ์ไปเข้ารายการ หลังจากที่ตั้มออกจากโรงพยาบาล โค้ชของเขาก็ต้องการถ่ายคอนเทนต์เพื่อจะเอาตั้มไปโปรโมท เพราะว่าตั้มกระแสหลังๆไม่ค่อยดีนะ ตั้มเขาจึงถอดแหวนพิรอดเอาไว้ แล้วเขาก็ไปถ่ายคอนเทนต์ แต่จู่ๆที่ยิมมวยกลับเกิดไฟไหม้ขึ้น ตั้มจึงรีบวิ่งขึ้นมาเอาแหวนพิรอดนั่น เมื่อเขาหยิบแหวนนั้นได้ ตั้มกลับสลบไปในกองไฟ แต่ก่อนที่เขาจะสลบ เขาก็ได้เห็นแพรที่มาปรากฏตัวให้เขาได้เห็น หลังจากนั้นตั้มก็ถูกจับตัวไป เมื่อเขาฟื้นขึ้นมา ก็เจอกับลุงคนหนึ่งที่มาจับตั้มมัดไว้ ตั้มพยายามด่าลุงคนนี้ว่าให้ปล่อยเขา แต่ลุงก็บอกไปว่าคนเดรัจฉานอย่างตั้มนะอย่าเพิ่งปากดีตอนนี้ แล้วเขาก็เอาน้ำมาราดหัวของตั้มตัดกลับไปที่วิเศษ ในขณะที่เขามาดูพิพิธภัณฑ์ของเก่าอยู่ เขาก็ได้เจอกับแพรที่มายืนดูปืนเก่าๆอยู่ เขาจึงเข้ามาทักทาย เพราะว่าตัวของวิเศษนั้นเป็นคนที่ชอบปืนมากๆ เขาจึงบอกว่าปืนทอมมี่นี้เป็นสัญลักษณ์ของมาเฟีย แต่ว่าแพรก็บอกไปว่า เธอคิดว่าปืนนี่มันเป็นสัญลักษณ์ของความเท่าเทียมมากกว่า แต่ในหนังที่ชอบเอาไปเล่น ชอบให้มาเฟียใช้ แต่จริงๆแล้วในยุคนั้น ทั้งตำรวจทั้งมาเฟียก็ใช้ปืนนี่เหมือนกัน ซึ่งวิเศษก็คุยถูกคอกับแพรเป็นอย่างมาก เพราะว่าเธอก็ชอบปืนเหมือนกับเขา และในคืนนั้นวิเศษก็ถูกพ่อของออน พ่อภรรยาของเขาที่เป็นเจ้าของธุรกิจที่วิเศษนั้นดูแลอยู่ โทรมาถามเขาเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าตอนนี้ตั้มหายตัวไป จะมีผลต่อหุ้นของบริษัทหรือเปล่า วิเศษจึงบอกไปว่าไม่มีผลหรอก เพราะว่าถ้าตั้มกลับมาชกชนะ ยังไงหุ้นของเราก็ต้องพุ่งอย่างแน่นอน ซึ่งพ่อของออนก็บอกไปว่า ถ้าเกิดว่าวิเศษทำไม่ได้อย่างที่พูด ก็ควรพิจารณาตัวเอง หลังจากนั้นสารวัตรจินก็ได้เข้ามาคุยกับวิเศษ เรื่องที่ว่ายังตามหาตั้มไม่เจอ พยายามตามหาทุกผับ ทุกที่ที่ตั้มนั้นจะไปแล้ว แต่ก็ยังตามตัวไม่เจออยู่ ไม่รู้ว่าตั้มไปหลอนอยู่ที่ไหน แต่ยังไงเขาก็จะตามหาให้พบก่อนที่จะถึงไฟชกสำคัญเพราะว่าถ้าเกิดว่าตั้มไม่มาชกธุรกิจของวิเศษนั้นพังอย่างแน่นอนเพราะว่ามีตั้มเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ตัดมาในวันต่อมาโดมได้นัดเจอกับผู้หมวดตำรวจที่เขานั้นรู้จักตรงบริเวณหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวของแม่ผู้ประกาศข่าวอย่างศักดิ์ซึ่งตัวของโดมนั้นพยายามสืบเรื่องของทั้ง4คนอยู่เขานั้นสงสัยว่าทำไมศักดิ์เป็นถึงผู้ประกาศข่าวแต่ร้านของแม่ของเขากลับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆซึ่งผู้หมวดก็บอกว่าบางทีอาจจะเป็นความต้องการของแม่ของศักดิ์ก็ได้ที่ไม่ต้องการทำตัวเองให้หรูหราอะไร โดมจึงถามเกี่ยวกับเรื่องความคืบหน้าคดีการหายตัวไปของตั้มผู้หมวดจึงบอกไปว่าตั้มอาจจะหายไปกับพวกผู้หญิงที่เขาเคยไปทำไม่ดีไว้ก็ได้โดมจึงคิดว่าผู้หญิงเนี่ยนะจะมาทำอะไรตั้มได้แต่ผู้หมวดก็บอกว่าอย่าดูถูกผู้หญิงผู้หญิงเวลาโกรธทำอะไรได้มากกว่าที่เราคิดแต่กลับไปที่ตั้มเขาได้ตื่นขึ้นมาแล้วก็เจอลุงคนเดิมซึ่งเขาก็พยายามบอกให้ลุงนั้นปล่อยแต่ลุงก็บอกว่าอย่าเพิ่งมาปากดีตอนนี้และเขาก็เอาน้ำราดหัวของตั้มแต่ตั้มก็บอกว่าเขานั้นมีเงินเยอะนะให้ปล่อยเขาไปเถอะลุงจึงพยายามคุยกับตั้มและบอกว่าตั้มเคยไปทำอะไรให้ใครเขาโกรธเข้าลองนึกดูดีๆสิหลังจากนั้นแพรก็มาปรากฏตัวให้ตั้มเห็นเรื่องราวตัดกลับไปที่จินแล้วก็วิเศษซึ่งณตอนนี้ข่าวการฟอกเงินที่โดมนั้นเอาไปเผยแพร่ในเพจของเขาก็ทำให้วิเศษนั้นถูกตรวจสอบซึ่งจินก็จะคอยช่วยเหลือวิเศษอยู่จึงทำให้ไม่มีใครทำอะไรเขาได้หลังจากนั้นโดมก็สืบจากรถที่มักไปปรากฏทุกที่ที่เขานั้นไปตามสืบจนได้รู้ว่าเจ้าของรถนั้นคือเจ้าของคลินิกศัลยกรรมที่มีชื่อว่าหมอบัวเขาจึงมาสอบถามหมอบัวว่าหมอบัวไปทำอะไรที่ยิมที่ตั้มนั้นหายตัวไป หมอบัวจึงบอกไปว่าเธอก็ไปเล่นฟิตเนสแถวนั้นเท่านั้นแต่ทำไมถึงมาสนใจรถของเธอนักโดมจึงบอกไปว่าก็เพราะว่ารถของหมอบัวมักจะไปโผล่ที่นู่นที่นี่ที่เขานั้นกำลังตามข่าวอยู่แต่หมอบัวก็บอกไปว่าเธอไม่ได้ใช้รถคนเดียวมีน้องสาวของเธอใช้ด้วยซึ่งขณะนั้นหมอบัวก็มีพบกับลูกค้า VIP พอดีเธอจึงขอตัวจากโดมก่อนลูกค้า VIP คนนั้นก็คือแพรนั่นเองแพรกับหมอบัวนั้นรู้จักกันหมอบัวจึงบอกกับแพรไปว่ามีนักข่าวมาถามหาเกี่ยวกับรถจะทำอะไรช่วงนี้ก็ให้แพรนั้นระวังเอาไว้หน่อยหลังจากนั้นโดมก็ยังคงสะกดรอยตามหมอบัวโดยที่เขาไม่รู้ว่าแพรนั่งรถไปกับหมอบัวด้วยและเธอก็มาสลับขึ้นรถตู้ที่จอดอยู่ใกล้ๆรถตู้คันนั้นก็มีลุงคนนั้นเป็นคนขับโดยที่ทั้งลุงแล้วก็แพร ก็ได้เห็นโดมสะกดรอยตามหมอบัวอยู่ขณะนั้นผู้หมวดได้โทรหาโดมและบอกให้โดมนั้นมาหาหลังจากนั้นแพรเธอก็ไปเล่นงานตั้มแล้วก็บอกกับตั้มไปว่าให้ครางชื่อเธอแต่ตั้มนั้นก็ด่าเธอด้วยคำที่รุนแรงและตอนนั้นเขาก็พยายามปลดกุญแจมือจนหลุดออกมาได้และเขาก็เข้าไปทำร้ายแพรแล้วก็พยายามหนีไปตรงประตูแต่ประตูมันมีกระแสไฟฟ้าอยู่จึงทำให้ตั้มต้องถูกช็อตจนสลบไปอีกผู้หมวดได้พาโดมมาที่หอพักหญิงซึ่งพวกเขานั้นตามสืบเกี่ยวกับน้องสาวของหมอบัวที่มีชื่อว่าแพรและก็ได้ข้อมูลจากเพื่อนที่เรียนด้วยกันว่าแพรตอนแรกเธอก็เหมือนคนปกติแต่พอขึ้นปี 2 จู่ๆแพรก็มีอาการวิตกกังวลแล้วก็กรีดร้องในคลาสเรียนหลังจากนั้นเธอก็หายตัวไปแล้วก็ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศแต่ก่อนหน้านั้นมีคนเห็นแพรมีสภาพร่างกายเหมือนถูกทำร้ายมาผู้หมวดจึงบอกกับโดมไปว่าบางทีคนที่ตายไปแล้วแล้วฟื้นกลับคืนมาเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆแต่กลับมาที่แพรที่เธอจับตั้มมามัดไว้เหมือนเดิมและพยายามบอกตั้มว่าตั้มนั้นครางชื่อเธอตั้มจึงบอกว่าเราจะไปรู้ได้ยังไงล่ะว่าชื่ออะไร วิธีการที่แพรนั้นทำแบบนี้กับตั้มเพราะว่าตั้มชอบให้ผู้หญิงนั้นพูดชื่อของเขานั่นเองแพรจึงเอาบุหรี่ขึ้นมาจุดจึงทำให้ตั้มนั้นนึกย้อนไปในตอนที่เขาเคยจุดบุหรี่แล้วก็ทำร้ายผู้หญิงคนหนึ่งนั่นก็คือลิเนียนั่นเองเพราะเขาต้องการจะรู้ว่าโทรศัพท์จะสแกนใบหน้าไม่ติดจริงไหมซึ่งตั้มเมื่อรู้ว่าแพรก็คือลิเนียนั่นเองทำให้เขาตกใจไปอย่างมากเรื่องราวแต่เป็นในรายการของศักดิ์ซึ่งวันนี้ศักดิ์เขาได้รูปมาจากลินินแล้วก็เอารูปของตั้มมาเผยแพร่ในรายการซึ่งเขาก็ได้ย้อนภาพไป ในตอนที่ตั้มนั้นกำลังถ่ายรูปกับแฟนคลับเป็นก่อนที่เขาจะหายตัวไปหลังจากนั้นรูปที่เขาเอามาเผยแพร่ก็เป็นรูปที่ตั้มถูกมัดเอาไว้อยู่นั่นเองเขาจึงพยายามพูดว่าให้ทางตำรวจช่วยตามหาตั้มให้เจอเพราะห่วงความปลอดภัยของตั้มซึ่งตัวของศักดิ์ก็มีอาการเครียดเป็นอย่างหนักและเมื่อถึงช่วงแขกรับเชิญต้องเข้าแล้วแต่ว่าศักดิ์ก็ยังไม่ยอมหยุดพูดและก็ยังคงพูดเกี่ยวกับเรื่องของตั้มให้ตำรวจตามหาตั้มไม่เจออยู่และขอโทษที่เอาภาพมาเผยแพร่แต่ว่าอีฟพิธีกรสาวร่วมก็ได้พูดตัดบทให้แขกรับเชิญมาเข้ารายการซึ่งแขกรับเชิญก็คือหมอบัวนั่นเองซึ่งด้วยความที่ว่าหมอบัวเป็นหมอศัลยกรรมศักดิ์จึงถามหมอบัวไปว่าและการที่เราไปเปลี่ยนใบหน้าคนอื่นแบบนี้มันจะไม่เป็นการเปลี่ยนตัวตนของคนอื่นไปด้วยเหรอแต่หมอบัวก็บอกไปว่าแม้ว่าใบหน้าของคนจะเปลี่ยนแต่จิตใจของคนเราก็คงไม่เปลี่ยนอย่างแน่นอนอีฟจึงถามหมอบัวไปว่าก่อนหน้านี้ธุรกิจของหมอบัวเคยซบเซาเป็นอย่างหนักและทำอย่างไรคลินิกของเธอกลับมาเปี้ยงปังติดอันดับของโลกหมอบัวจึงบอกไปว่า ก่อนที่เธอจะกลับมาลุกขึ้นยืนได้แบบนี้เธอก็เจอเรื่องมาหนักเลยทีเดียวเมื่อรายการจบลงขณะที่อีฟกำลังจะกลับศักดิ์ก็ได้เข้ามาบอกกับเธอไปว่าต่อไปอย่าทำแบบนี้อีกนั่นก็คือเรื่องที่อีฟพูดตัดบทของศักดิ์นั่นเองศักดิ์ได้บอกว่านี่คือรายการเขาอีฟควรจะรู้ว่าตัวเองควรทำอะไร ซึ่งศักดิ์ก็กระชากมือของอีฟในขณะที่เธอกำลังจะเดินหนีแต่ว่าทีมงานของเขาก็ได้เข้ามาในห้องสกอนจึงทำให้อีฟนั้นรอดตัวไปได้ซึ่งทีมงานของศักดิ์ได้เอาข่าวมาแจ้งศักดิ์ว่าตอนนี้วิเศษกำลังจะถอดสปอนเซอร์ออกจากรายการของศักดิ์ศักดิ์จึงรีบมาหาวิเศษแล้วก็ถูกจีนนั้นเข้ามาเล่นงานที่ว่ากล้าพูดกดดันตำรวจในรายการทีวีของศักดิ์ได้ยังไงเพราะว่าตำรวจคนนั้นมันก็หมายถึงเขานั่นเองศักดิ์จึงมาขอร้องไว้ช่วยต่อสปอนเซอร์ให้กับรายการเขาหน่อยได้ไหมแต่ว่าวิเศษนั้นก็ไม่ยอมเพราะว่าการที่ศักดิ์เอารูปของตั้มไปออกรายการทีวีแบบนั้นมันทำให้ชื่อเสียงของเขานั้นเสื่อมเสียศักดิ์จึงบอกไปว่าเขารู้ว่าใครเป็นคนทำเรื่องนี้ลินินยังไงล่ะเพราะจากรอยแผลจากหน้าของตั้มเขาจำได้ว่าตั้มเคยทำแบบนั้นกับลินินและเขาเป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้แต่จินกลับหาว่าศักดิ์นั้นหลอนแล้วก็ไล่ศักดิ์ให้ออกไปเลยเรื่องราวตามมาที่โดมที่เขานั้นตามสืบจนตามหาตัวแพรน้องสาวของหมอบัวจนเจอโดยที่เขาไม่รู้ว่าที่แท้จริงแล้วแพรเป็นใครกันแน่และเรื่องราวทวง EP ที่3และ4ก็ได้จบลงผมขอสรุปง่ายๆนะครับจริงๆแล้วเรายังไม่รู้ว่าลีนินเนี่ยที่กระโดดน้ำลงไปและยังคงมีชีวิตอยู่ได้ยังไงแต่พอปฏิปต่อเรื่องราวได้ว่าเธอมาเจอกับหมอบัวหมอบัวอาจจะทำศัลยกรรมให้กับเธอทำให้ใบหน้าของเธอเนี่ยเหมือนแพรน้องสาวของหมอบัวก็เป็นได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมคาดเดาไว้ก่อนเพราะว่าถ้าเกิดว่าแพรไม่ใช่ลินินศัลยกรรมแพรอาจจะรู้จักกับลินินและมาแก้แค้นให้กับลินินอันนั้นก็เป็นได้เหมือนกันนะครับแต่ผมคิดว่าการที่มีคลินิกศัลยกรรมมาเกี่ยวข้องอาจจะเป็นช้อยแรกมากกว่าเพราะว่าจากเบาะแสที่โดมนั้นได้มาแพรเนี่ยเคยมีอาการวิตกกังวลคล้ายๆกับลินินช่วงที่เธอนั้นเพิ่งเจอเรื่องเลวร้ายมาเหมือนกันเลยนะครับแต่อะไรล่ะที่ทำให้เธอนั้นจิตใจกลับมาเข้มแข็งได้เหมือนเดิมและมาตามแก้แค้นคนชั่วทั้ง4อันนี้ต้องรอติดตามใน EP ต่อไปนะครับทวงสามารถรับชมได้แบบเต็มๆทาง Monomax ซึ่งแอป Monomax เนี่ยสามารถสมัครใช้บริการเพื่อดูแบบพรีเมียมได้อีกด้วยนะครับซึ่งมีให้ทุกคนได้รับชมกันในทุกๆวันศุกร์นะครับผมสำหรับคนที่ต้องการรับฟังตอนก่อนหน้านี้เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปแนะนำเอาไว้ให้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ